สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำนะคะทุกๆเสาร์อาทิตย์ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการนำเรื่องราวภาษาไทยที่เป็นองค์ความรู้จากหลักสูตรของนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนมาเล่าสู่กันฟังสรุปทบทวนกันไปทำแบบฝึกกันไปแล้วก็แฟนๆรายการก็จะได้เพลิดเพลินได้สาระองค์ความรู้ไปด้วยอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมวิทยากรของเราพาเราฟังนิทานเวตาลจบเรื่องแล้วตอนนี้ขึ้นวิเคราะห์คุณค่าของวรรณคดีเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อสอบของหน่วยใดก็ตามถ้าจะเจาะลึกเรื่องคุณค่าของวรรณคดีแล้วล่ะก็โปรดฟังอย่างตั้งใจนะคะนักศึกษาและนักเรียนที่รักฟังจากอาจารย์เลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พูดเล่นแย่ๆกับอาจารย์พนอไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เลยจะทำให้นักศึกษากศน.หรือว่านักเรียนในระบบโรงเรียนหรือผู้ฟังเนี่ยสับสน คือจริงๆแล้วที่ผมชอบแย่ว่าพระองค์ทรงตอบไม่ได้มั้งกับปัญหาเวตาลเรื่องสุดท้ายเนี่ย หรือว่าพระองค์ทรงได้สติทรงเกิดพระสติขึ้นมาว่าถ้าขืนตอบโต้ไปฉันต้องไปปีนอีกแน่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดูจากคุณค่าของเรื่องที่เราได้เนี่ยพูดถึงคุณธรรมหรือคติธรรมที่พูดถึงเรื่องความอดทนอดกลั้นก็แสดงว่าพระองค์ต้องตอบได้จริงไหมครับ
ค่ะ
แต่พระองค์ทรงไม่ตอบเพราะว่าพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่แน่วแน่คือยังทรงพระสติอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดว่าการที่พระวิกรมาทิตย์ไม่ทรงตอบเวตาลเพราะพระองค์เนี่ยทรงได้สติพระองค์จึงทรงอดทนอดกลั้นแม้มันจะยั่วยุมันจะว่ามันจะอะไรก็ตามแต่เหน็บแนมจิกในสถาบันพระมหากษัตริย์ขนาดไหนก็ตามพระองค์ก็ทรงอดทนอดกลั้นนั่นเองนะครับต้องคิดอย่างนั้นนะครับ ต่อไปนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเรา ถึงตอนที่ว่าเมื่อเวตาลพ่ายแพ้ต่อความอดทนความพยายามของพระวิกรมาทิตย์แล้วเนี่ยในที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าอวยพร นะครับคราวนี้อวยพรกับพระวิกรมาทิตย์คราวนี้เราในฐานะคนอ่านล่ะครับเราได้อะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็จะมาดูว่าเราในฐานะคนอ่านนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนหรือผู้ฟังหรือผมหรืออาจารย์พนอจะได้อะไรจากการที่เราได้เรียนเรื่องเวตาลตรงนี้นะครับเขาบอกนอกจากนี้คำพูดของเวตาลและการกระทำของพระวิกรมาทิตย์ยังเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์แก่ผู้อ่านเป็นอย่างมากด้วยสะท้อนคำสอนในเรื่องของการข่มจิตของมนุษย์นะครับคำว่าข่มจิตหลายคนคงเข้าใจนะครับก็คือการข่มใจนั่นเองนะครับคำว่าข่มจิตข่มใจนี่ไม่ใช่ของง่ายเลยนะอาจารย์พนอ
มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกกันขั้นสูงเลยนะคะ
ใช่ครับใช่แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
เหนืออื่นใด
เนี่ยคือคนเนี่ย
แล้วยิ่งศักดิ์ศรีของกษัตริย์ยิ่งทบทวีคูณกว่า
ใช่ครับ
ชาวบ้านอย่างเราเนาะ
ชาวบ้านอย่างเราบางทียังใช้คำว่าหัวร้อนนะยังไม่ค่อยทนเลยอ่ะ
<chuckles> วัยรุ่นนะคะอาจารย์
นะครับเช่นตอนที่พระวิกรมาทิตย์ตั้งมั่นพระองค์เป็นผู้มีทิฏฐิมานะไม่ยอมในสิ่งที่ไม่ถูกใจก็อาจส่งผลเสียต่อพระองค์เองได้ดังนั้นการพยายามที่จะยับยั้งชั่งใจไม่พูดมากปากไวเกินไปจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเพราะเมื่อใดเราคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดก่อนคิดแล้วเมื่อนั้นเราก็จะมีสติ สติเป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นพื้นฐานของสมาธิและปัญญาถ้าไม่มีสติสิ่งต่างๆที่เราทำไปหรือตัดสินใจไปโดยไร้สติอาจส่งผลร้ายกับเรามากเกินจะประมาณได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยถึงปัจจุบันเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่าพอทำผิดพลาดแล้วทุกคนก็ออกมาขอโทษเดี๋ยวนี้คำว่าขอโทษเนี่ยคือมีอยู่ช่วงหนึ่งผู้ใหญ่จะตำหนิเด็กว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้นะหายากจังเลยไอ้คำว่าขอโทษเนี่ยพยายามสอนลูกให้พูดติดปากเดี๋ยวนี้เป็นไงครับอาจารย์ขอโทษตลอดบางทีคุณไปตีเขาไปขออภัยไปฆ่าเขาตายคุณก็แค่ขอโทษ
นึกว่าจะจบเหรอคะ
ขอโทษ นั่นฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าพอยุคหนึ่งไม่ขอโทษเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยคือเขาคิดว่าเขาก็ถูกทำไมต้องขอโทษคนอื่นด้วยในเมื่อเขาถูกแต่ว่าพอเวลาชี้แจงก็ไม่ฟังแล้วก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายเนี่ยต้องพยายามอย่างยิ่งครับฝึกให้มีสติ เพราะถ้าทำอะไรโดยไร้สติแล้วเนี่ยผมชอบมากคำนี้คือมันจะส่งผลร้ายกับเรามากจนกระทั่งบางทีมันประเมินไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับนิทานเวตาลสอนให้เรามีสติรับรู้ได้รู้จักคิดวิเคราะห์รู้จักห้ามใจก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรลงไป ก็เป็นอันว่าอันนี้ก็คือเรื่องของความอดทนอดกลั้นนะครับ ต่อไปกลศึก กลศึกเนี่ยจริงๆแล้ว ผมว่าดีนะตัวนี้คมมากคือไม่ใช่การรบราฆ่าฟันกันเอาดาบมาฟันกันหรือยิงธนูอะไรเลือดท่วมจอไม่ใช่อาจารย์พนอครับกลศึกในที่นี้หมายถึงการรบไม่ใช่แต่อาวุธที่เป็นหอกดาบตามยุคสมัยอย่างเดียวแต่ใช้อย่างอื่นด้วย อาจารย์ทราบไหมเขาใช้อะไรในเรื่องเวตาลเนี่ย
คำพูดไง
คำพูดหนึ่งละถ้าไม่ใช้คำพูดมีอย่างอื่นอีกไหมครับฟังให้ดีนะครับ ข้าศึกใช้ทั้งทองคำและเหล็กเป็นอาวุธอาจารย์นึกออกอย่างทองคำ
ทองคำซื้อน้ำใจทหาร
นี่ไงนะครับ
ก็คือติดสินบนแหละ
นั่นแหละเป็นกลศึกไหมครับ
เป็นค่ะ
เป็นสิใช่ไหมครับคือแทนที่จะต้องเสียไพร่พลเสียชีวิตเลือดเนื้อเนี่ยก็เสียเงินซะดีกว่าแต่ก็จบได้ง่ายนะครับ ใช้ทั้งทองคำและเหล็กเป็นอาวุธคือใช้ทองคำซื้อน้ำใจนายทหารและไพร่พลของพระราชาให้เอาใจออกห่างจากพระองค์และใช้เหล็กเป็นอาวุธฆ่าฟันเหล็กจริงนี้ก็คืออาวุธจริงๆนะครับฆ่าฟันคนที่ซื้อน้ำใจไม่ได้คือถ้าอาจารย์ใช้ทองคำไม่ได้อาจารย์ก็ต้องใช้เหล็ก
ดาบ เหล็ก
นั่นแหละถ้าพิจารณาแล้วตรงกับสำนวนไทยที่กล่าวไว้ว่าแข็งเท่าแข็งเงินง้างอ่อนได้ดังถวิลโบราณบอกว่าอะไรที่ว่าแข็งนะครับอาจารย์พนอเงินง้างได้ จริงๆเลยนะ
เคยได้ยินตั้งแต่เป็นเด็กเลยค่ะประโยคนี้
ครับ ใช่ครับ คติธรรมข้อต่อไปสำหรับเรื่องนี้ก็คือการเตือนสติการเตือนสติเนี่ยนะครับมีคนเตือนเราเราโชคดีที่มีคนเตือนเพราะฉะนั้นเด็กๆหลายคนถ้าผู้ใหญ่เตือนเพื่อนเตือนหรือใครก็ตามแต่เตือนโบราณสอนนะครับว่าแม้ไม่มีคนเตือนแค่อะไรนะครับแค่
จิ้งจกทักเหรอคะ
ทัก ใช่ครับแค่จิ้งจกทักเขายังฟังเพราะฉะนั้น
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วที่บอกว่าจิ้งจกทักยังหยุดอ่ะ
นึกออกไหมฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเตือนสติหรืออะไรโอ้โห
ยิ่งต้องหยุดฟัง
นะครับดูนะฮะ เครื่องประดับเป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับอันตรายจากโจรร้ายแม้จะเป็นชายที่มีฝีมือเช่นท้าวมหาพลก็ตาม อาจารย์ครับท้าวมหาพลเป็นใครเอ่ย
ท้าวมหาพล
นึกออกไหมท้าวมหาพลมีมเหสีที่มเหสีมี
นึก อ๋อที่มีลูกกับแม่
ใช่
สาวพอๆกัน
นั่นแหละนะครับก็พูดง่ายๆว่าท้าวมหาพลก็เป็นพระสวามีนะครับแล้วก็หนีออกจากเมืองไปใช่ไหมเมื่อหนีออกจากเมืองไปแล้วไปเจอพวกพินนี่แหละ
ใช่ โจรพวกพิน
ก็บอกกับมเหสีกับราชธิดาว่าแอบอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
เดี๋ยวจะไปขออาหารมาให้แล้วเลยโดนฆ่าเพราะว่าแต่งตัว
นะครับ ฉันหรูหราเลิศอลังการเกินการไปดูนะครับโจรครั้นเห็นชายคนเดียวแต่งตัวด้วยของมีค่าเดินเข้าไปในป่าเช่นนั้นก็คุมกันออกมาจะเข้าชิงทรัพย์ในองค์พระราชาท้าวมหาพลทรงเห็นดังนั้นก็ทรงยิงแสงธนูแสงธนูก็คือธนูนะ
อา ค่ะ ค่ะ
ยิงพวกโจรล้มตายเป็นอันมากฝ่ายนายโจรทราบว่าผู้มีทรัพย์ผ่านมาฆ่าฟันพวกตนลงไปอันมากดังนั้นก็กระทำสัญญาเรียกพลโจรออกมาทั้งหมดแล้วเข้าล้อมรบพระราชาท้าวมหาพลองค์เดียวเหลือกำลังจะต่อสู้ป้องกันอาวุธพวกโจรได้ก็สิ้นพระชนลงในที่นั้นโธ่คนเดียวครับสู้กับกลุ่มโจร
โจรทั้งฝูง
อ้าวแล้วตรงเนี้ยมันเตือนสติตรงไหนอะครับ
อย่าแต่งตัวเข้าไปล่อโจร
นี่ไงครับสอนได้ทุกเรื่องเลยอาจารย์พนอครับถ้าผู้ชายก็จะสอนว่าอย่ามีเครื่องประดับอย่ามีของมีค่าถ้าผู้หญิงก็อย่าแต่งตัวให้มันทำไมครับ
ล่อโจร
ใช่นะครับล่อโจรหรือว่าล่อให้มันมีเรื่องเพศเรื่องอะไรวุ่นวายเขาจึงต้องสอนอย่างนี้ไงครับคือเตือนสตินะครับหัวข้อต่อไปก็คือการครองเรือนผมอยากรู้เหมือนกันว่าการครองเรือนจากเรื่องเวตาลเนี่ย มันอยู่ตอนไหนอยู่ตรงไหนแล้วใคร นะครับ อาจารย์ว่าเกี่ยวกับเวตาลไหม
มันต้องมีสักตอนแหละ
เหรอครับตอนไหนอะครับ
การครองเรือน ใช่ตอนที่มเหสีกับพระธิดาต้องไปเป็นคู่สลับกับพ่อลูกไหม
คือพระราชากับพระราชบุตรในเรื่องที่เวตาลเล่าเนี่ยพอไปเจอรอยเท้าผู้หญิงถูกไหมครับ
ใช่มีเล็กกับใหญ่
ก็จะ ก็จะเกิดแบ่งกันแล้วพอรู้ว่าเป็นรอยเท้าผู้หญิงคือรู้ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยแบ่งเลย
ค่ะ คนหนึ่ง พระราชบุตรก็จะเอา
ลูกสาว
ลูกสาวก็เอาเล็ก แต่ปรากฏว่าเท้าเล็กเป็นพระมารดา
เท้าเล็ก นะครับคราวนี้ลูกเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ขออภัยพูดตรงๆเลยคือจะมีเมียก็ไม่น่าเกลียดอะไรแต่พระราชาเป็นผู้ใหญ่และปกครองบ้านเมืองอยู่ๆจะไปคว้าผู้หญิงอื่นมาเป็นมเหสีก็ไม่ได้ไม่เหมาะนะครับเพราะฉะนั้นลูกก็เลยช่วยเสริมให้ เสริมว่าอย่างนี้ครับ ขอพระองค์อย่ารับสั่งเช่นนั้นเพราะบ้านของผู้ใหญ่ในครอบครัวนั้นถ้าไม่มีแม่เรือนก็เป็นบ้านที่ว่าอันหนึ่งพระองค์ย่อมจะทรงทราบคาถาซึ่งมูลเทวบัณฑิตแต่งไว้มีความว่าชายผู้ไม่ใช่คนโง่ย่อมคืนสู่เรือนซึ่งไม่มีนางที่รักผู้มีรูปงามคอยรับรอง ในขณะที่กลับถึงเรือนนั้นแม้เรียกว่าเรือนก็ไม่ใช่อื่นคือคุกซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง พระองค์ย่อมทรงทราบด้วยพระองค์เองว่าความสุขแห่งพ่อบ้านซึ่งอยู่เดี่ยวโดดนั้นมีไม่ได้ในบ้านและมีไม่ได้นอกบ้านเพราะไม่มีหวังจะได้ความสุขเมื่อกลับสู่เรือนแห่งตนแปลรวมว่า เสด็จพ่อพระองค์ก็ไม่มีพระมเหสีมายาวนานพระองค์กลับไปวังพระองค์ก็ไม่มีความสุขอยู่ข้างนอกก็ไม่มีความสุขแต่บัดนี้ถ้าจะได้ผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นมเหสีใหม่แทนพระราชมารดาก็สมควร
ค่ะ
ก็สมควร อันนี้เป็นคติการครองเรือนอย่างหนึ่งว่าถ้าผู้ชายที่แบบเขาเคยมีครอบครัวนะครับพอกลับไปแล้วก็แม่บ้านอาจจะล้มหายตายจากไปหรือว่าหย่าร้างไปเรื่อยมันจะเหงา แล้วอินเดียเนี่ยมีความเชื่อว่าพ่อบ้านเนี่ยต้องมีครบนะไม่ใช่มีแต่บ้านจะต้องมีแม่ศรีเรือนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเชื่อในเรื่องการครองเรือนแต่ของไทยเราไม่ถึงขนาดนี้นะครับแต่ถ้าจะเป็นยุคก่อนเนี่ยใช่เป็นคู่ผัวตัวเมียก็คือออกไปทำงานด้วยกันแล้วก็กลับมาด้วยกันก็จะอยู่กันแบบเนี้ยจะสังเกตได้ว่าลูกเต้าสมัยก่อนจึงเยอะไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันนะจนมีคำว่าถือไม้เท้า
ยอดทองกระบองยอดเพชร
ยอด แต่อาจารย์เชื่อไหมว่ามีคนเคยบอกผมว่าอย่าอวยพรแบบนี้นะ
ไม่เอา
เพราะคำว่าถือไม้เท้าเนี่ยแสดงว่า
<laughs> งอม
จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะมั้งอะไรอย่างนั้น
อ๋อ แก่มากต่างหาก
นะครับอ้าวต่อไปเรื่องของความเชื่อ อันนี้ความเชื่อไทยนะครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
แล้วอาจารย์จะไปงงว่าเอ้าแล้วเรื่องเวตาลเป็นเรื่องอินเดียแล้วมาเกี่ยวอะไรกับไทย
ก็นมส.ส่งปรับเข้ามา
นะครับอาจารย์คงจำได้นะว่ามันมีคำว่ากระเหม็นกระเหม็นอะไรนึกออกไหมฮะ
อ๋อกระเหม็นก็คือกล้ามเนื้อกระตุกอะ
นะครับ
คำเห็นเป็นลางบอกเหตุ
นะครับนิทานเวตาลสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับลางสังหรณ์ก่อนจะเกิดเรื่องเลวร้าย ซึ่งจะเห็นได้จากที่เวตาลรู้สึกเขม่นตาซ้ายและมีอาการอื่นๆทำให้เกิดความหวั่นวิตกซึ่งปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อเรื่องนี้กันอยู่เห็นไหมครับเนี่ยติดมาเลยนะครับต่อไปอาจารย์จะได้ความรู้เรื่องของวัฒนธรรมอินเดียในบางเรื่องนะครับไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับอ่านเวตาลแล้วทราบเรื่องเดียว
ค่ะ
นะครับว่าก่อนอ่านเวตาลทำให้ทราบพฤติกรรมของชนชาติอินเดียในยุคโบราณซึ่งมีขนบธรรมเนียมประเพณีความเป็นอยู่ที่มีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบันรวมทั้งการแพร่กระจายความเชื่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่นับถือศาสนาพราหมณ์เช่นการแบ่งชั้นวรรณะนะครับผู้เรียนควรค้นหาข้อมูลจากนิทานเวตาลทุกเรื่องเพื่อเก็บเกี่ยวความรู้ที่แปลกแตกต่างและคล้ายคลึงกับไทยเพื่อนำมาวิเคราะห์วิจารณ์เปรียบเทียบอันนี้หมายความว่าของไทยเรามีไหมครับแบ่งชั้นวรรณะไหมครับ
มีเหมือนกันนะ
แต่เราเรียกว่าแบ่งระดับบุคคล
ค่ะ
แบ่งตามฐานะ
เราไม่ได้กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรเหมือนทางอินเดียเขา
ถูกต้องถูกต้องครับคือเราไม่ได้เป็นขนาดว่าเจ้าขุนมูลนายกับไพร่ไม่ใช่อย่างนั้นเราแค่มีระดับชั้น
ค่ะ ทางสังคม
เท่านั้นเองนะครับก็อาจจะเป็นชั้นพ่อแม่ชั้นลูกชั้นหลานนะครับชั้นครูบาอาจารย์ชั้นผู้บังคับบัญชาเรามองไปในแง่นั้นเท่านั้นเองนะครับต่อไปเรื่องของการใช้สติปัญญานิทานเวตาลนอกจากจะให้ความบันเทิงแล้วก็ยังแฝงด้วยข้อคิดที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านเพราะแก่นของเรื่องนี้เห็นชัดเจนว่าการใช้ปัญญาของพระวิกรมาทิตย์อย่างเดียวนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาและเอาชนะเวตาลได้คือทุกครั้งที่ถามปัญหาผมก็ตอบได้ตอบได้แต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
เพราะปัญหาเวตาลไม่ได้ต้องการให้ตอบปัญหาอย่างเดียวแต่ว่าให้ขออภัยให้ฉลาดหน่อยแล้วก็มีพระสติมากๆนั่นแหละต้องการแค่ตรงนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันก็ส่งผลเลยใช่ไหมครับอาจารย์พนอถ้าหากว่ามีพระสติปั๊บเนี่ยพอไปเจอโยคีสันติศีลเนี่ยจะรู้ทันทีเลย ว่าพอโยคีบอกว่าอ้าวพระองค์ทำอะไรนะปริสดางคปนดปั๊บเนี่ยแล้วถ้าพระองค์ไม่มีสติพระองค์เผลอไปทำเป็นไงครับโยคีก็ฆ่าเลยไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลไปหมดเลยตรงนี้นะครับแต่พระองค์จะต้องใช้สติประกอบกับปัญญาควบคู่กันจึงจะเอาชนะเวตาลได้ ดังที่ใน เนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของเวตาลกล่าวไว้ว่าพระราชาทรงตีปัญหายังไม่ทันแตกพอทรงนึกขึ้นได้ว่าการพาเวตาลไปส่งให้แก่โยคีนั้นจะสำเร็จได้ก็ด้วยไม่ทรงตอบปัญหา จึงเป็นอันทรงนิ่งเพราะจำเป็นแลเพราะสะดวกก็รีบสาวเท้าก้าวทรงดำเนินเร็วขึ้น ครั้นเวตาลทูลย้ำให้ตอบปัญหาด้วยวิธีกล่าวว่าโง่จะรับสั่งอะไรก็ไม่ได้ก็ทรงกระแอม เห็นไหมครับ คือบางทีอยากจะตอบแต่ว่าก็นึกได้ว่าอย่าตอบเลยก็ใช้วิธีกระแอมอะแล้วเดี๋ยวก็เผลอตอบอีกจนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเต็มจริงๆก็24เรื่องถ้าเป็นของสำนวนนมส.ก็เรื่องที่10นะครับเอาละ ต่อไปเรามาดูคุณค่าด้านวรรณศิลป์ด้านวรรณศิลป์เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะสนุกอะไรก็ตามแต่ก็ยังมีด้านวรรณศิลป์ให้เราเห็นแม้เป็นร้อยแก้วก็ตามนะครับความดีเด่นด้านสำนวนโวหารนิทานเวตาลฉบับพระนิพนธ์ของกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ที่แต่งเป็นร้อยแก้วนะครับในบางส่วนบางช่วงบางตอนก็จะมีกาบกลอนและฉันแทรกด้วยนะครับโดยนำทำนองการเขียนร้อยแก้วของฝรั่งมาปรับเข้ากับสำนวนไทยได้เป็นอย่างดีไม่ทำให้สำนวนไทยเสื่อมเสียแต่กลับทำให้ภาษาไทยมีชีวิตชีวาเป็นสำนวนร้อยแก้วที่ใหม่ที่สุดในยุคนั้นซึ่งเรียกกันว่าสำนวนนมส.เราจะสรุปได้ว่าสำนวนนมส.เนี่ยก็คือสำนวนที่เราเขียนแบบไทยๆแต่ว่าใช้ลีลาการเขียนแบบฝรั่ง
ค่ะ
แล้วก็มีการแทรกกาบกลอนฉันแล้วก็มีแทรกสัมผัสนิดหน่อยนี่คือสำนวนนมส.แล้วข้อสำคัญก็คือภาษานี่ต้องเป็นไงครับสละสลวยย้อนยอกนิดๆนะครับย้อนยอกนิดๆนะครับ
<chuckles> แสดงเชาวน์ปัญญา
ใช่ไหมครับที่บอกดวงอาทิตย์จะขึ้นน่ะอาจารย์เห็นไหมครับโอ้โหพระอาทิตย์
โอ้โฮ กว่าจะพ้นเหลี่ยมเขาตะวันออก
อ่อนโอ้โห นะครับแต่ว่าผมก็มีตัวอย่างสำนวนนมส.มาให้ดูกัน มเหสีซึ่งแม้จะมีพระธิดาจำเริญวัยใหญ่แล้วก็ยังเป็นสาวงดงามถ้าจะเปรียบกับพระราชบุตรี คล้ายพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่กับลูก ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพราะพระราชธิดามีอาการแก่เกินอายุ ที่จริงเป็นด้วยพระราชมารดาเป็นสาวไม่รู้แก่ และความสาวของพระนางเป็นเครื่องประหลาดของคนทั้งหลาย เนี่ยสำนวนแบบนี้อาจารย์พนอครับจริงๆก็บอกแบบภาษาชาวบ้านได้ไหมล่ะว่า แม่ลูกคู่นี้แปลกเนาะแม่อายุมากก็จริงแต่ว่าหน้าสาวกว่าลูก
ใช่ค่ะ
ก็จบไหม
แล้วยังเท้าเล็กกว่าลูกอีก <chuckles>
นะครับ คราวนี้เรามาดูสำนวนที่บอกว่าคล้ายพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่กับลูก สั้นดีไหมฮะ คล้ายกับพี่กับน้องยิ่งกว่าแม่กับลูก
ค่ะ
นะมีคำว่ายิ่งเป็นตัวเปรียบเทียบคือขั้นกว่าคล้ายนี่คือเสมอพี่กับน้องคือเสมอกันยิ่งกว่าแม่กับลูกอีกเนี่ยเข้าใจเป็นความเปรียบด้วยถ้อยคำง่ายๆแต่เข้าใจได้อย่างชัดเจน ลองดูสำนวนใหม่ คำว่าเครื่องประหลาดเครื่องประหลาดก็คือเรื่องประหลาดเป็นเรื่องแปลกปัจจุบันก็ไม่ใช้กันนะครับ
ค่ะ
การใช้สำนวนเปรียบเทียบมีความไพเราะลึกซึ้งและแฝงด้วยข้อคิดมีผลให้งานเขียนมีความอ่อนช้อยและทำให้คล้อยตามได้อย่างแนบเนียนลองดูซิว่าแนบเนียนจริงไหมหญิงที่พระราชาพบในป่ามักจะงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุง เหมือนดอกไม้ป่าที่งามกว่าดอกไม้ในสวนโอ้โหอาจารย์พนอครับยอดเยี่ยมมากเลยอาจารย์เข้าใจเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้ไหมว่าดอกไม้ป่าเนี่ยจะงามกว่าดอกไม้ในสวนน้อยมาก แต่พระองค์ทรงมีวิธีการใช้สำนวนหญิงที่พระราชาพบในป่ามักจะงามกว่าหญิงที่หาได้ในกรุง คือคนนี้สวย
ค่ะ
หรือ ขอพระองค์อย่าทรงรับสั่งเช่นนั้น เพราะบ้านของผู้เป็นใหญ่ในครอบครัวนั้นถ้าไม่มีแม่เรือนก็เป็นบ้านที่ว่าง นึกออกไหมครับมีบ้านแต่ไม่มีแม่เรือนก็ถือว่าบ้านว่าง อันหนึ่งพระองค์ย่อมจะทรงทราบคาถาซึ่งมูลเทวบัณฑิตแต่งไว้มีความว่าชายผู้ไม่ใช่คนโง่ ยอมคืนสู่เรือนซึ่งไม่มีนางที่รักผู้มีรูปงามคอยรับรองในขณะที่กลับถึงเรือนนั้นแม้เรียกว่าเรือนก็ไม่ใช่อื่นคือคุกซึ่งไม่มีโซ่เท่านั้นเอง นะครับพระองค์ย่อมทรงทราบด้วยพระองค์เองว่าความสุขแห่งพ่อบ้านซึ่งอยู่โดดเดี่ยวนั้นมีไม่ได้ในบ้านและมีไม่ได้นอกบ้านเพราะไม่มีหวังที่จะได้ความสุขเมื่อกลับมาสู่เรือนแห่งตน เหมือนเดิมที่เราเคยคุยนี่คือสำนวนนะครับฟังดูแล้วเหมือนแปลยากแต่ถ้าคิดดีๆแล้วเก็บความได้หมดเลยนะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าดีแฮะสั้นดีนอกจากนี้ผู้แต่งยังได้สอดแทรกคำพูดที่ดึงความสนใจของผู้อ่านด้วยโวหารต่างๆเพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านคิดตามเพื่อที่จะได้นำไปสู่การร่วมแก้ปมปัญหาของเรื่องได้เช่นเมื่อลูกกลับเป็นเมียพ่อแม่กลับเป็นเมียลูกลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของผัวแม่ตัวเองและแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตน และต่อมาบุตรและธิดาก็เกิดจากนางทั้งสองและบุตรและธิดาทั้งสองก็มีบุตรและธิดาต่อๆกันไปโอ้โหอาจารย์ครับ
ฟังแล้ว
แค่พ่อกับลูกแม่กับลูกก็จะปวดหัวแล้วนะ
<laughs> นี่ไปถึงรุ่นไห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 น
หลานเหลนเลยนะฮะเนี่ยนะหลานหลนเหลนเลย
ค่ะ ก็นิทานอาจารย์คะไม่ใช่เรื่องจริง
นะครับ ก็อาจจะพอสรุปได้ว่านิทานเวตาลเป็นนิทานที่มีความเป็นพิเศษกล่าวคือเป็นนิทานที่มีนิทานเรื่องย่อยซ้อนอยู่ในนิทานเรื่องใหญ่ซึ่งนอกจากจะได้รับความสนุกสนานและความตื่นเต้นแล้วยังมีข้อคิดมีคติเตือนใจแฝงอยู่ในเรื่องรวมทั้งปริศนาของเวตาลและคำตอบท้ายเรื่องซึ่งมีลักษณะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ที่คมคายขบขันและประชดประชันและผู้ที่ต้องการศึกษาสำนวนร้อยแก้วก็ควรจะได้อ่านนิทานเวตาลหากสังเกตการใช้ถ้อยคำและสำนวนจะเห็นได้ว่านมส.ได้พยายามเลือกสรรคำและข้อความได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับอันนี้คือเรื่องราวของเวตาลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเชิญชวนให้นักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนหรือว่าท่านผู้ฟังที่เคารพรักนะครับถึงแม้จะเคยอ่านแล้วแต่ไม่ครบเรื่องเนี่ยลองไปอ่านเรื่องเต็มดู อาจารย์ครับสิ่งที่คนที่เป็นนักคิดเนี่ยชอบอ่านตรงไหนรู้ไหมครับตรงที่เวตาลถามปัญหา แล้วเวตาลเนี่ยปัญหาแต่ละอย่างของเขาเนี่ยนะมันเหมือนจะตอบได้อะอาจารย์พนอมัน
แต่มันตอบไม่ได้
นะฮะ
แต่พระมหากษัตริย์ทรงตอบได้ไง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนให้อ่านเล่มเต็มนะครับอันนั้นคือภาพรวมของนิทานเวตาลแต่ว่าวันนี้เราจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือการวิเคราะห์นิทานเวตาลเรื่องที่10ก็คือเรื่องที่เราจะเรียนคราวนี้เวลาข้อสอบเขาออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กๆทุกคนจะต้องเรียนรู้เรื่องความเป็นมาของเวตาลก่อนถูกไหมครับแล้วก็ต้องเรียนรู้เวตาลเรื่องที่10ซึ่งเป็นหัวใจหลักของบทเรียนแล้วก็ปิดท้ายด้วยท้ายเรื่องเพราะฉะนั้นข้อสอบมันก็จะออกทั้งหัวกลางท้ายว่างั้นเถอะหัวก็อาจจะออกนิดหน่อยแต่กลางตรงเนี้ยที่เราจะคุยต่อไปเนี้ยมันจะออกข้อสอบเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มวิเคราะห์แรกสุดเลยก็อยากจะให้วิเคราะห์ในเรื่องของด้านข้อคิดนะครับ ข้อคิดในเรื่องเวตาลเรื่องที่10เนี่ยมีอยู่2ประการเท่านั้น ประการแรกก็คือผลเสียของสงครามกับอันที่2ก็คือการด่วนตัดสินใจโดยขาดการไตร่ตรองให้รอบคอบ แล้วมันจะเป็นปัญหาเอาเรามาดูเรื่องผลเสีย สงครามจริงๆแทบไม่ต้องอธิบายอาจารย์พนอครับทุกคนรู้จักดีดูข่าวทุกวันนี้ก็เห็นนะไม่ต้องสงครามหรอกแค่มันผิดใจกันหน่อยมันจลาจลกันเองเนี่ย เร็วๆนี้ก็ฮ่องกงเห็นไหมครับหน่วยปกครองพิเศษฮ่องกงเนี่ยจลาจลน่ะบ้านเมืองเสียหายเลยคนเจ็บตำรวจเจ็บอะไรเงี้ยเนี่ยสงครามก่อให้เกิดความเสียหาย แต่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้น้อยเนี่ยเราก็เป็นผู้รับผลตลอดเวลานะครับ เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับการเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยก็คือการที่นายทหารและไพร่พลของท้าวมหาพลเห็นแก่อามิสสินจ้างของฝ่ายศัตรูทำให้เสียบ้านเมืองโอ้อย่างนี้แย่เลยคือขายชาติเลยนะครับเนี่ย ไพร่พลของท้าวมหาพลต้องตายในการศึกสงครามจนในที่สุดลี้พลของท้าวมหาพลก็ต้องหลอล่อยย่อยยับไปเมื่อกี้ผมอธิบายคำว่าทำไมใช้คำว่าหล่อล่อยอาจารย์จำได้ไหมครับ
จำได้
ทำไมไม่ใช้คำว่าล่อยหลอเพราะว่านมส.จะเพิ่มสำนวนว่า หลอล่อยย่อยยับนั่นเองต้องการให้มีสัมผัสกับคำว่าย่อยยับด้วยท่านก็เลยสับให้แม้กระทั่งท้าวมหาพลเองก็ต้องพามเหสีและพระราชธิดาหนีออกจากกรุงทำให้พระองค์ถูกโจรฆ่าชิงทรัพย์ เนี่ย สงครามไม่ใช่เป็นของดีเลยนะครับที่เขาเรียกว่าบ้านแตกสาแหรกขาดนะครับเจ็บปวดรวดร้าวทุกฝ่ายสงครามไม่มีผู้ชนะอย่างแท้จริงมีแต่ผู้แพ้ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองการด่วนตัดสินใจโดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบเตือนใจเลยนะครับสอนทุกคนเลยอย่าผลีผลามอย่าด่วนตัดสินใจนะครับการด่วนตัดสินใจโดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบทำให้เกิดปัญหาผู้ปกครองจึงควรมีสติและวิจารณญาณดังที่พระราชาจันทเสนและพระราชโอรสเห็นรอยเท้าของนางทั้งสองและสรุปว่ารอยเท้าเล็กต้องเป็นของนางผู้มีอายุน้อย ส่วนรอยเท้าใหญ่ต้องเป็นของผู้มีอายุมากกว่า นับว่าเป็นการคาดคะเนที่ผิดอันนำไปสู่ปัญหาในภายหลังดังปรากฏในเรื่องที่ว่า แลเพราะเหตุที่คาดขนาดเท้าผิด ลูกกลับเป็นเมียพ่อ แม่กลับเป็นเมียลูก ลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของผัวแม่ตัวเอง แลแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตน แลต่อมาบุตรและธิดาก็เกิดจากนางทั้งสองแลบุตรและธิดาแห่งนางทั้งสองก็มีบุตรและธิดาต่อๆกันไป แล้วเวตาลก็ถามว่าแล้วเขาจะเรียกกันยังไงโอ้ไม่เข้าใจถามปัญหานะครับไม่ต้องทั้งหมดแล้วครับเอาแค่อย่างเดียวเท่านั้นน่ะเอาแค่พระราชาจันทเสนเนี่ยจะเรียกพระราชธิดาหรือพระมเหสีของพระราชโอรสว่ายังไงอ่ะอาจารย์พนออาจารย์ลองเอาแค่นี้ไม่ต้องเยอะพระราชาจันทเสนแต่งงานกับลูกสาวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็พระราชโอรสแต่งงานกับแม่
ค่ะ
แยกกันไปอยู่คนละวังพอพระราชาจันทเสนพาลูกสาวพอได้ลูกเนี่ย ก็พามาเจอพอเจอแม่จะเรียกแม่ว่ายังไง สวัสดีครับแม่ยายเอาจะเรียกแม่ยายได้ยังไงเพราะในเมื่อเมียของพระราชาจันทเสนหรือพระมเหสีเนี่ยเป็นลูกสาวของมเหสีของพระโอรสพอไปเจอ ก็เรียกไม่ถูกแล้วแค่คนเดียวนะอาจารย์พนอครับแล้วเรียกอย่างอื่นไม่ได้เวตาลเนี่ยเข้าใจตั้งปัญหาเพราะนั้นเวลาที่เราศึกษาเรื่องนี้เราจะรู้เลยว่าบางทีเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องสนุกนะอาจารย์พนอถ้าคิดไม่ออกตอบไม่ได้ปิดเล่ม นึกออกไหมครับปิดเล่มแล้วไม่อ่านก็ยังได้แต่ชีวิตจริงอาจารย์ปิดไม่ได้
<laughs>
จึงมีคนสอนเสมอว่าชีวิตคนอย่าทำอะไรแบบชุยๆมักง่ายขอไปทีด่วนตัดสินใจโดยไม่ไตร่ตรองเพราะว่าชีวิตมีครั้งเดียวไม่มีคำว่า game over
ค่ะ
นะฮะเนี่ยผมชอบมากเลยเขาเข้าใจยกเด็กๆเข้าใจคำว่า game over ใช่ไหมครับก็คือ over แล้วก็ทำไมกดเริ่มต้นใหม่ได้แต่ชีวิตไม่มีครับจบแล้วจบเลยปัญหาเกิดแล้วถ้าแก้ไม่ได้เดือดร้อนกันทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะ ตาย ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ฟังเรื่องราวของคุณค่าด้านข้อคิดจากนิทานเวตาลมาแล้ว ด้านวรรณศิลป์มาแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบเพียงนี้ค่ะ ยังมีด้านอื่นๆที่น่าสนใจ และเราก็จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันบ้าง ในการศึกษาเล่าเรียนบ้าง ให้เกิดประโยชน์ไปด้วยกันนะคะ โปรดติดตามอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม ท่านจะมาเล่าให้ฟังในรายการต่อไป วันนี้อาจารย์และดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ